วดของน้องจุงนะครับจริงๆมันไม่มีหมวดหรอกครับมันเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวพวกเราทุกคนโอเคพร้อมนะหนึ่งนาทีครึ่งนะครับ อ่าโอเคได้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 
อ๋อ
อ๋อใช่เดี๋ยวเขาเห็นคุณเดี๋ยวเขาเห็นเดี๋ยวคุณเห็นคำไง
โอเค
โอเคคุณได้ยินไหม ได้ยินไหมครับ <laughs> ได้ยินไหม จุงหล่อมาก เอ้ยไม่ได้ยิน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 ไหนคุณลองพูดสักคำดิ
อ่านปากได้ อะ
say say something say something
เขาบอกว่าจุงหล่อมาก
อ่า อุ้ยเขาอ่านปากได้
เขาบอกว่าผมผมอ่านปากได้ด้วย
โอเค โอเค Are you ready? โอเคพร้อมนะถ้าพร้อมแล้วหนึ่งนาทีครึ่ง เริ่มครับ
ปึ้มบีบเสียว
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ระเบิดโคโค่ครัน
ระเบิดผิดนะเขาเขาตอบระเบิดเหรอ เขาตอบเหรออ่ะถูกถูกครับถูกครับถูกครับโอเค
ระเบิด
next ครับผม
ผ้าห่ม
ผ้าห่มถูกครับถูกครับโอเค คุณคุณห้ามพูดคำนี้สิคุณพูดคำนี้คุณต้องใบ้เขาตอบ ก็เขาไม่ได้ยินไงก็ต้องอ่านปากและคำใบ้คุณไงก็ผมบอกแล้วคุณห้ามพูดคำนั้นเร็ว
อ๋อ อะไรอะอะไรอะ แลบ ห้อง ห้อง ฮะอะไรนะ
ข้ามไหมข้ามได้ข้ามครับข้ามครับ
ผ่านข้ามข้ามข้าม ฮะ
อะไรครับคุณดูท่าคุณดูท่า
อ๋อ rain rain
ไม่ใช่เพลงครับไม่ใช่เพลง
rain rainbow
เรนโบว์ถูกครับผมสายลุง
ใส่ลง
สายลุงถูกครับสายลุงถือว่าให้มี inter fan ด้วยต่อมาครับ
แก้ม หน้า หน้ามัน
น้ำมันถูกครับผมน้ำมันถูกครับต่อครับ
นาฬิกาเวลา
นาฬิกาถูกครับนาฬิกาถูกครับ
ยูซิลิน
ยูสลินถูกครับผมถูกครับไปต่อครับ
คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์ถูกครับ ต่อครับ
แว่นตา
แว่นตาถูกครับผมโอเค
รถ รถชนรถยนต์
รถยนต์ถูกครับ
เปเปอร์ ผ่านผ่าน acne on control on show ผิว acne สิว acne pro acne โอ้โหจบละ
หมด เวลา หมดเวลานะครับผม